ซอยจ้ำปลาต้มปลา ลาบปลาคุ้นๆของแซ่บ
ของโปรดของข้อย
ของครอบครัวอ้าวกินกิน ว้ายแซ่บบ่ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทคนหากิน วันนี้สาวภูไทจะมาเอ็ดลาบปลาชูกินทุกคน เพิ่งอะไรไม่ได้กินลาบปลา ก่อนอื่นเราก็จะมาดังไผ่ก่อน นี่ทุกคนปลาเขากะเมื่อคืนนี้สาวภูไทไปดำเอายูเสทุกคนในปลานี่ ตัวบักใหญ่ๆนี่ ตัว1 โลปลายพอ ไปดำเอายูเส <laughs> เชื่ออยู่ว่าทุกคนว่าสาวภูไทไปหาปลาได้ในตัวนี้ได้ นี่ ตัวบักใหญ่
หาอยู่อ่างครับนี่
หาอยู่อ่างเขา ได้ปลาแล้วสาวภูไทก็จะค้างหม้อไว้หรือไปหาเก็บผักเก็บหญ้าก่อนทุกคนค้างหม้อปลาไว้ ปลายังเป็นๆอยู่เลยนี่ฮะ ปลาสดๆปลาอยู่ฟาร์มเขาเมื่อกี้นี่ <laughs> ค้างหม้อปลาไว้แล้วไปหาเก็บผักก่อนทุกคน เป็ดเราก็ใหญ่ไปเลยฝนตกมาแล้วก็ดินน้ำ ผักกันดินน้ำฝนตก นี่เราก็มาฮอตโซนแล้วทุกคน หาเก็บผักแล้วก็ เก็บมาแต่ง เอามือกินกับ ลาบปลา มาแต่งกันในโซนของเราเองทุกคน ปลูกพอได้กิน เก็บผักเสริมนำ เอาไปเสิร์ฟลาบปลา เสริมลาบ ฝนตกเสือแล้วมันจะเปื่อยทุกคนเอ้ย ฝนหลินลายคู่มือนี่ ฝนตกเสือหญ้ากับผักก็ขึ้นนำกันเลยทุกคนเลย เก็บผักโบก่อน ผักโบก็เปื่อยเบิดฝนตกเสือนะ เก็บเอาพออีกกันสองสามเบอร์ฟองให้มันหอม เมื่อทุกคนกกไฟอีตู ฝนตกเสือแล้วงามงามหลายหลายทุกคนโอ้เป็นพุ่มเลย เป็นป่าเลย เบิ่งเบิ่งงาม ผักอีตูหรือว่าผักแมงลักบ่ลายบ้านก็ลายเอิ้น ลายคนก็ลาย ลายห้องทุกคนเลย ผักมะแง่อ๋อทุกคน นี่ คล้ายคือผักหอมเลยผักอันนี้นะ เสื้อแกงหน่อไม้ หรือว่ากินกับตำมะโถ ป้าหอมขนาดผักมะแง่เขาเอิ้นนี่ทุกคน บ้านทุกคนเอิ้นว่านั่นเลยมันคล้ายคือผักหอมเลยได้บ้าน FC เอิ้นว่านั่นเลยนี่ มันคล้ายคือผักหอมเลยแต่ว่าไม่แม่นผักหอมทุกคนบ้านชาวผู้ไทยเอิ้นว่า ผักมะแง่อันนี้ ลายเติบอยู่ได้ หาเก็บมาคือนำทุกคนเลย หาเสือเห็นมาคือจากมาซองมาเอาไปซื้อ ลาบป่า เอามาซีเล็งๆเอาเนาะ เอาไปซื้อลาบป่า อยู่โซนสาวผู้ไทยก็เกือบครบเลยทุกคน กกผักบัวละพา ลายเติบอยู่ทุกคน กินกับตำ หรือว่ากินกับตำข้าวปุ้นหรือว่ากินกับน้ำข้าวปุ้น ประเภทตำประเภทข้าวปุ้นนี่แซ่บผักบัวละพาแล้วก็ผักเสริมอิดนี่ ปูครบเลยได้ นี่บักงาม อันนี้ก็กินกับตำเหมือนกันกับข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้นคุณ มันหกแบบเซย่ามันมีฐานทุกคนเอ้ยเวลาพ้นตกเลยหญ้ามันขึ้นไวไว ปลาคือมันขึ้นกับหญ้านะป้าโตไวขนาดทุกคนเธอมันขึ้นกับหญ้า เบิ่งมาติวกะ อย่างละน้อยแต่ว่ามีครบทุกอย่าง <laughs> โซนเฮาก็สิประมาณนี้เลยทุกคน ผักนอกก็มีเด้แต่ว่ามันเยอะขี้ลาย ไปกลับเฮาบัดนี้ ฝนตกดินเย่ๆเหมาะกับอากาศอยู่เหิน คนกะลิ่นตลอดเลยทุกคน โอ้ คนโห นั่งก็นั่งจึงบอลพ้นโหเลยนั่งกะ เขาซอยเอาซีนมันทุกคน แล้วก็เอามาผักลาบ ตัวลาบแน่แล้วก็ตัวซอยชิ้นสั้นแน่ทุกคนแล้วก็แบ่งเฮ้อบาวผู้ไทยเพิ่นเยอะซอยจ้ำ ปลาตัวเดียวเอ็ดได้หลายเมนูทุกคน เขาลาบนะน้อยเดียวก็ได้ลายลาบแบบลาบน้อยเดียวนะแต่ว่าเวลาเขาลาบมาแล้วมันได้ลายทุกคน แบบเขาเซอร์เครื่องปรุงมาเลยมันลายโอ๊ย เป๊ะ คนหยาด ซอยแบบตอนแบบบางๆเวลาเขากินแล้วมันย่ำตุ้ยๆนะ ซอยเสื้อลาบ เป็นตอนน้อยๆแล้วก็เอามาเสิร์ฟโอ้ยเฮาบัดนี้ นี่อันนี้ก็เป็นของบ่าวผู้ไทยเพิ่น ซอยชิ้นสั้น เพิ่นกำลังก้อยแจ่ว ไปต้มปลาตาทุกคน ต้มหูปลา ต้มปลาไว้อันนี้เลยทุกคนไปเอาอันนั้น เบอร์มาห้ามอ่อนมาซื้อ มันจึงห้าขาว คนลิ่นตลอดเลยทุกคนเลย มืดมือมืดเว้นมืดคืนลิ่นนะ เก็บเอาเบอร์มาห้ามค้างเหินนี่ทุกคนนี่แม่นดอก กกของสาวผู้ไทยกกของเขาเจ้าอยู่ในแคมป์เหินสาวผู้ไทยขอในเด้อเบอร์มาห้ามเด้อ เอาไปใส่ต้มปลา แล้วก็เสิร์ฟเกลือเป็นโนให้น้ำผดเลยทุกคน แล้วก็โฮฮิงแล้วก็ เบอร์มาขี้หูด เบอร์มาห้าม ดีแท้ก็เซอร์โฮซิงไข่แน่ทุกคนหรือว่าโฮซักเสือนะแต่ว่าสาวผู้ไทยมันมีได้ซ้ำได้แต่อยู่โซนไม่ได้หักขึ้นมาใช่ทุกคนอยู่เหินสาวผู้ไทยกำลังปูอยู่ในแคมนะมันกำลังป่ง คุณพ่อมากินข้าวก่อน ล้างผักก่อนทุกคนที่เราเก็บเอามา ต้มโฮปลาไว้แล้วก็ยิมาเอ็ดลาบปลาพอดีโฮปลาสุกเราก็เอ็ดลาบปลาแล้วกินพร้อมกันทุกคนมันจึงไม่ได้เสียเวลาเด้ ซอยแล้วก็บีบน้ำมะนาวเสิร์ฟ
รู้สึกว่าชาวผู้ไทยมื้อนี้
น้ำลายแตก
งามเป็นพิเศษเลยคนเลย
เป็นย้อนวาวผมและงามบ่ <laughs> เคยเห็นปกติเคยเห็นแต่หมักเกาผม
เอาเอสซอเมนูมัน ลาบก็ซอยจุ
เอาก็เสิร์ฟส่วนผสมเกลือปิโนติ๋วหิง และก็มะเขือ ผักบัวปังหอม แล้วก็เอาน้ำเสิร์ฟแบบนี้ แล้วก็ขนม
ลูกสาวถ่ายคลิปโอ้ได้เงินลายเลยเหรอ
โอ้ได้เงินลายอันนี้ เงิน6 บาท
จักพันจักพันนะ ฮะ
จะพันแน่
จักว่าเปอร์
ปรุงแจ่วก่อน
สูตรของชาวไทยต้องปรุงเกลือเป็นโนดเครื่องผสมก่อนจะเอาปลาเซอ ตามด้วยปลาไป
สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
รับประกันน่าแซ่บแน่นอนทุกคนลองเอาไปเอ็ดเบิ่งสูตรสาวภูไทนี่
สูตรของคนลาวเลยจะตำสูตรแต่ว่ามันก็คล้ายคือกันแหละต่างแต่ตำกับเฮาขลุ่นซื่อๆของผู้ไทยนี่จะขลุ่นเอา ลาบปลาเฮาก็แล้วแล้วก็มาตักปลาก่อนทุกคน สุดแซ่บเลยโหปลาเนี่ย โดย มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวนำกัน ซอยจ้ำปลาต้มปลา ลาบปลาคุ้นๆของแซ่บ
ของโปรดของข้อย
กินพร้อมครอบครัวอ้าวกินกิน ว้ายแซ่บบ่ กินลูก โอ้โหรุ่นนี้เอาเข้าจานเลยรุ่นนี้ คุณ สองไอ้น้องพากันเอาเข้าจาน ปั่นข้าวคุย มาแดงก็มาอ่อน
เพิ่นนี่ทุกคน มักแบบผู้เฒ่าเด้อ สดน้ำจ้ำน้ำเพิ่นมักนะ เป็นเพศเห็ดปิ้งจี้มีกิน คันกินก็แห้งแห้งกระดูกแห้งโฮ <laughs> ฮู้จักความนะโต้ข้างแน่เด้อ
ได้นี่หรอ เอา อิ่ม ยอบ่ปันข้าวแม่ สามคำอิ่ม
เห็นบ่ดุมันได้รางวัลเห็น อยู่ทีบกันนึงซื่อ ตั้งเจอเห็นไปไหนเด้อ เอ้ยลูก
ไอได้รถทีบน้องได้รถจก
อืม
อืม
เหม็น
มา
เหม็น
ทำมาเด็กกับฟังกิน4-5 ฟาร์มอิ่มแล้ว
กินได้เลยเล็กน้อย
แม่ปันเธอเขาปันบางใหญ่ หาขำอิ่ม <laughs> ผู้อ้ายกะ ขี่รถถีบมืดมือแล้วมันนี่ไง ผู้น้องก็ได้รถจก ผู้น้องได้รถจก มีได้ซอกกันเชยได้ทับอินสาวไทยแบบยันซอกกันนะซื้อรถถีบเฮออ้ายและน้องมีได้นะยันซอกกันไปซื้อมาเพิ่นมีซอกกันซ้ำ เพราะว่าผู้น้อยนะซื้อรถจกน้อยเฮอเด้ แล้วก็ผู้อ้ายกับรถถีบของอ้ายมันเติบเด้มันเติบเลยผู้น้องมีฮู้ขี้แล้วก็เลยไม่ได้ชอกันทุกคน กันซื้อซ้ำกันนะโอ้ยชอกัน
ซอยได้ซอย พื้นที่ไม่ได้เด้อ
เอออันนี้แหละเพิ่นขี่ไม่ได้แล้วก็ เพิ่นฮู้จักได้เพิ่นว่ารถถีบอ้ายเพิ่นว่า น้องได้รถจก กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สาวไทยก็ไปหาตัดโกโก้ทุกคนตัดโกโก้มาซอยโกโก้ต้มเพื่อเป็ด เลี้ยงเป็ดไปหนำ เฮาขึ้นเยอะเปอร์เฮาต้องเลี้ยงอันนั้นทุกคนสาวไทยมักอันนะมักกินเป็ดเฮาต้องเลี้ยงเป็ดไว้ คือเขาว่าแหละคันจะกินมะม่วงไปซื้อกกมันมาปลูกก่อนจะกินเขาว่าอันคันเพอผู้จะเป็นคนรวยเขาว่านั้นสาวไทยก็เลยเห็นแบบเขาทุกคนสาวไทยจะกินเป็ดก็เลยไปหาเอาเป็ด มาเลี้ยงแล้วก็สบายกินเอง ไม่ได้ซื้อหมูหาซื้อหมูมันยาก เป็ดนะมันกินได้ทุกอย่างทุกคน แต่ว่าเราต้องต้มให้มันกินเพราะว่า แบบมันกินคันว่าเฮ้ยมันกินดิบไปได้ทุกคนโกโก้แต่เราต้องผักมุ่นๆให้นะ แต่ว่าคันเฮาเช้าไทยต้มเนี่ยเรามีเอ็ดมุ่นก็ได้พอเราต้มแล้วมันเปื่อยเด้ แบบตอนใหญ่ๆก็ได้พอเราต้มมันเปื่อย มันกินแบบอ่อนๆให้นะได้เป็ดนะ ถ้าไทยก็เอามาเลี้ยงแต่มันยังน้อยน้อยๆพุ่นแหละทุกคนเลย
เอาหนุ่มเอา
ชะนี่ก็ใหญ่เติบเลยชะนี่ก็
นี่ด้วยนี่ด้วย
ต้มเพื่อประมาณ
มาแล้ว
2 มื้อ 3 มื้อก็เบิดเลยทุกคนสาวไทยต้มหม้อหนึ่งนะ2-3 มื้อก็เบิดแล้วก็ต้มมื้อต้มแล้วก็2-3 มื้อเบิดแล้วก็ต้มมื้อ ต้มทุกๆ2-3มื้อเลยทุกคน คันเฮามีต้มแหละเฮาไม่ได้เปิ้ให้มันกินเด้คันสมมุติว่าเฮาซื้อห่ำบ่แบบซื้อห่ำเอามาเกิดมาให้นะ เฮาก็ไม่ได้เงินซื้อมีแต่เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยทุกคน เอาโกโก้หรือว่าเอาแบบเอาบอนก็ได้เอาผักบงก็ได้เอาขึ้นมาต้มให้มันกินให้นะ ประเภทผักหญ้านี่ได้เบิดคอแต่แบบเฮาเอ็ดให้มันมุ่นๆหรือว่ามันเปื่อยๆนะมันกินได้เบิด เป็ดน่ะมันมีเลอะอาหาร สาวไทยอย่าต้มอันนี้ ต้มกล้วยขมูแล้วก็อย่าไปหาเอ็ดเวทต่อทุกคนตอนนี้ก็คนก็เชียนเอิ้นแล้วจะน่าก็ยืมไปจอบหาเบิ่งสับหุ่นแถวชนเป็นต้นก็ทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพจนี้ก็ทุกคนถ้าเพิ่นว่าเบิ่งสาวไทยก็ขอขอบใจหลายๆเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสาวไทยด้วยทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวไทยในคลิปต่อไปสบายดีบ๊ายบาย